โรคไข้กาฬหลังแอ่นกำลังกลับมาอีกครั้ง ในปี 2568 มีรายงานผู้ป่วย 33 รายและ 3 รายได้เสียชีวิต ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าติดตาม ให้ใกล้ชิดถึงแม้ว่าจะไม่มีการระบาดในรูปแบบกลุ่มใหญ่ๆ แต่ก็มีการรายงานผู้ป่วยที่กระจายอยู่ทั่วประเทศ แต่จุดที่น่าสนใจคือทำไมโรคนี้ถึงถูกกล่าวถึงว่า กลับมาระบาด การใช้คำว่า ระบาด อาจทำให้คนส่วนใหญ่คิดว่ามีการระบาดเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ซึ่งอาจสร้างความกลัวหรือความวิตกกังวลให้แก่ประชาชน ในความเป็นจริงการระบาดของโรคไข้กาฬหลังแอ่นอาจไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ แต่มักเกิดขึ้นบ่อยๆ และกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆ ตลอดทั้งปี ดังนั้นการใช้คำว่า กลับมาระบาด อาจไม่เหมาะสม และสร้างความสับสนให้กับประชาชน สำหรับการป้องกันแนะนำให้ปฏิบัติตามหลัก D M H วางระยะห่าง 1-2 เมตร หลีกเลี่ยงสถานที่แออัดใส่หน้ากากอนามัย เมื่ออยู่ในสถานที่เสี่ยง และล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำ และสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ หากมีอาการไข้สูงหรือผื่นเลือดจ้ำควรรีบปรึกษาแพทย์ทันที และที่สำคัญอย่าแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง การแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจสร้างความกลัวหรือความสับสน ที่ไม่จำเป็นให้กับประชาชน จึงควรตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องก่อนที่จะแชร์ต่อไป คุณคิดว่าการใช้คำว่า ระบาด ในกรณีนี้เป็นเรื่องปกติหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นจะช่วยสร้างกระแสความคิดเห็นที่หลากหลายและสร้างการสนทนาที่เป็นเรื่องร้อนแรง